ตองเรียกไอ้ดงตองไอ้เจ้าขอเครื่องแบบ
ตองไม่ได้ตองแล้วดิ
เปิดประตูสี่เลย
เปิดประตูสี่กูว่ากูโดดเข้าไปง่ายกว่าปวตองเพราะตรงเนี้ย
ขุดตรงโค้งๆมาเลยวิ่งมาจะใหญ่
ถ้ามึงเรียกได้มึงเอาบาร์บีคิวไปสองไม้
เดี๋ยวผมให้ไอ้นี่รีโอ3 ขวด
จีไหนจีไหนเอ้ยสกอร์มาอยู่ในดงเราไอบีแซดอะ
บีแซดอะ
ตาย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 
ทนายเห็นฝันว่าโปรตรงมากพยายามหน่อยครับพยายามหน่อยไม่ตองยังไงเนี่ย
เติมมาโดนไป
มันเล่นมันเอาโนวิดโบหลังกูนะโนวิดไม่วิ่งมานะ
เกม
มันลงซ้ายให้ถอยลงซ้ายล่างไป
โอ้กันหลังเยอะ
เฮ้ยไม่มี damage นะเกม
มาโบเฉียงขวาโบเฉียงขวาลงมาชิดขวาบนมาชิดขวาบนมาชิดขวาบนมา
นี่สไนให้
ทนายหมดแล้วทนายหมดแล้วทนายมันไม่มีแล้วมีตัวเดียวหน่อยนิด
ดิแล้วดิแล้วดิแล้วตายแล้วไม่มีแล้ว
เออ
เยอะ
เอ้า
โ
โอ้ ไอตองเฮีย
โบอยู่สไลด์ชกโบอยู่
ไอ้ขึ้นมาซ้อนทนายกันหน่อยไอ้มันบอลทำไมตายง่ายนะ ขึ้นมาซ้อนทนายหน่อย
ปั๊มอยู่ครับ
ฟังกูถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวถอยดึงถอยมาถอยมาเอาเลยตั้งรับถอยมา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 ไม่ต้องถอยเยอะไม่ต้องถอยเยอะ
เกมให้กูเรียกหลังเกม
ไม่ต้องเขาจะเรียกเขาจะเรียก เกมไหน
เรียกเรียกเรียกอ่ะ
เขาบอกจะเรียกอ่ะ
ตั้งโบเฉียงขึ้นขวาบนได้ปะตั้งโบเฉียงตรงนี้ขึ้นขวาบนได้ปะ ไอเราได้ตอน
ดึงได้แล้วตอนดึงได้แล้ว ตอนดึงก็บอก
ไม่เหมือนนะไม่เหมือนนะ
ดึงแล้วปิดเปิดคอด้วย
ขึ้นดีเฟนเดอร์นะขึ้นดีเฟนเดอร์ขึ้นดีเฟนเดอร์ขึ้นดีเฟนเดอร์
นี่ก่อนอย่าเดินอย่า
กูตายแล้วกูตายแล้ว
เดิน
ไว้ไว้ไว้
อย่าให้มันเห็นนี่
เดินขวามาเลยมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วเดินขวามาค่อยๆจับกลุ่มมาจับกลุ่มมาโยนสลิมมาด้วย ปูมาปูม
กำลังมึงเห็น
ปูมาปูมาเก็บไหนก่อนเออ อีกแล้ว
วายเฮียมีแกม่วง
มันโดนตีแกม่วงอ่ะ ผมมา
โบไปนะเออโบไปนะโบไปนะ
จะเล่นจะเล่นไหมจะเล่นไม่ตี
มึงตีไปเรื่อยๆไม่เป็นไร ตีไปตีไปตีไปต่อ
มันไม่เห็นอีกมุมนึงมันเห็นอ่ะมันเห็นทั้งแผงเลยอะ
อะไรนะ
เห็นเสาหรอ
อีกมุมเห็นทั้งแผงคืออะไรวะ
ไม่ใช่หมายถึงว่ามุมตรงบันได
ไหลมันไง
โบไปโบไปเนี่ยมันจะขึ้นมาเหยียบตรงข้างบนเรา
มันจะถอยขึ้นไปดิแล้ว
ไหนวะขึ้นไปช่องทาง
พี่โมแล้ว
มันล้มแล้ว
ไปเลยไปปั๊มหลบแล้วไป
มันล้มเยอะแล้วน่ะ ถอยได้แล้วมั้งดูจากการวิ่ง
ไม่โมแล้ว
เออไปเลย
ไปได้เล่นไปเล่นไป
เราขึ้นช่วยเลยถ้าใครตัวตรงนั้นขึ้นได้เล่นเลยนะไม่ต้องรอสั่งนะเล่นได้เลยนะ ไปเลยไอ้ไปแล้วมันหมดแล้วล่ะดูจากถอยวิ่งก็รู้ว่าน่าจะหมดอ่ะ
แม่งหมดวันกูตีเลย
ตัดถอยหรือเปล่า
เอ้ยมันอยู่
เรียก
ตั้งโค้งตั้งโค้งตั้งโค้งเพิ่ง
พี่เกมรีโวเรียบร้อยครับ
รีเลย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  ขึ้นมาข้างบนสุดลงมาขึ้นมาชิดขวาบนสุดชิดขวาบนสุดมาโอ้ยมุมนี้มุมอร่อยเลยสไนรู้งานกันอยู่แล้วนะพร้อมนะสไนมาก่อนเลยมาสไนขึ้นทำเลยโฟเฉียงก่อนเลยเนี่ย
จะกินก่อนไหมจะไม่ตี
เอออยากให้ตีก็ได้
โฟเฉียงได้ไหมสไนเออโฟปอโฟไปโฟไปโฟโดนนะโดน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 
แต่มันต้องต่อยเห็นปะ
เออโฟไปเสามันตายเสามันตาย
ไหนไปได้หลุยลุยโก้
โฟไปแล้วโฟไป
เข้าได้หลุยลุยชิดบนเข้าได้หลุย
ไอ้ชิดได้ถูกแล้วชิดได้ถูกแล้ว
มุดแต่ต้องมุดนะ
ไอ้พารานอยข้างบนจี้ได้ตรงนี้จี้ได้
โดนใหญ่ของ
ผมหลุดนะผมหลุด
โง่ไอ้ควาย
เล่นไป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 
มันสองคิวนะให้เป็นลูกคิวนะมันสองคิวนะให้เป็นลูกคิวอยู่
เรากางเขนข้างบนนี่กางเขนสกอร์ให้ข้างบนอ่ะสกอร์ข้างบนอ่ะ
ย้ำนะพี่เจม
มันจะเดินขึ้นมาคอยกดไว้หน่อย
มันยืนคำดิ
มันตายเยอะมันตายเยอะ
วัวอยู่วัวอยู่
เตะไปเตะไปเตะไป
แม่ frame rate ตกเยอะจังวะ
frame rate ตกเยอะมาก
สี่คิวตอนนี้มันสี่คิวสี่คิว
โดนตัดป่ะ
ไอเอ็นมันอยู่
ค่อยๆนะค่อยๆค่อยๆ frame rate ตกหนัก
ไอเอ็นอยู่ในผงใครเติมไม่ได้บอกนะ
ไอ้ตะไคร้เอาของไอ้เหี้ย
ไอ้ตอนมึงตีอยู่ปะเนี่ย
ตีอยู่เลยตีไป400อ่ะอีก300
มันตายเยอะนะตายแล้วน่ะ
นี่มึงนั่งนับด้วยเหรอ
เออ
มันไม่ใช่บ้านมันด้วย
ไม่รู้เทคร้อยเลยเทคร้อยก็พันกว่า
โผมาโผมาเรายังเติมได้เรายังเติมได้คนที่หลุดมาเติมกันได้ไหม
ต่อยข้างเลยแหละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกดผิดกดผิดเปิดเอฟเฟกต์
เฮ้ยเป็นอะไรใจ
ไอสัตว์เปิดเอฟเฟกต์จะหลุด
ตะกอมันไหลมา
จีอยู่จีอยู่สปสปเจาะเจาะมันหน่อยเจาะมันหน่อย
กูหลุดนะกูหลุดนะกูหลุดนะ
ตายตายเออสวยสวยไอไบโออีกตัวนึง
เอาเรียเอาเรียไปต้องเอาเรียเอาเรียเอาเรีย
เออตายตายตาย
สวยใจ
ได้ป่ะพี่ได้ป่ะ
ไอ้
ดูได้ไหม
ไอ้อาร์ตอย่ามาแย่งโบอย่างนั้นเดี๋ยวโบดิเฟนเดอร์เขาหาย
วัวแล้ววัวแล้วกี้เฮ้ยมันไหลเข้าไปแล้ว
ไป
เข้าทางลัดเข้าทางลัดเข้าทางลัด
ไอ้ได้หิน
เข้าทางลัดมาขวาขวามันยังตั้งไม่ได้มันยังตั้งไม่ได้แลนมาแลนมา
เหี้ยละคนสั่ง
เข้ามาแล้ว
เกิดขายแล้วนี่ frame rate แม่งตกแบบหนักมากเลยนะ
โอ้ยเหี้ย
แพ้เลย
เตียงนานไอ้เหี้ยแม่งมาขโมย
ทำ damage มาทำ damage มาทำ damage มาโผล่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 มา
บาดกงบาดกงบาดกงเออตาย
ใจแล้วใจแล้วใจแล้ว
เป็นเราพี่บิ๊กได้นะ
เออไหนเราสวย
เข้า
อยากบนพี่เกมบนแล้วพี่
แม็กแม็กกางเขนกางเขนเกมโอเวอร์กางเขนเกมโอเวอร์ต่อยก็ได้ มันไม่เกี่ยวโฟไปมันไม่เกี่ยวโฟไป
มันไม่เห็นดาเมจ
โฟมันไม่บังปลาเรา
ได้อยู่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 
มันไม่โดนกอเรียเลยนะไม่มีใครกอเรีย
เออโดนเล็ก
กอเรียอยู่
เต็มแล้ว
มาเดินลงมาเดินลงมาแล้วโฟข้ามโฟไปซ้ายอันนี้โฟไปซ้ายโฟไปซ้ายโฟไปซ้ายรอเลยมันต้องเดินมาแน่
โดนปลาไหลโดนปลาไหล
เต็มครับเต็มครับเต็มครับเออไปเล่นไป
มันแหลก
แอนลองเมาส์ยังพี่
ผมอยู่หน้าบ้านนะพี่ผมอยู่หน้าบ้าน
อ้าวไม่ใช่การโดนเหรอไม่ใช่การโดน
ตีเลย
ยังไม่หมดพี่แม่กันยังไม่หมด
ตีเลยตีเลยน้องอาร์ตตีเลย
มาตีมาไอ้ต้าไอ้ตองไปรอ
เข้ามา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 
โฟมาได้โฟมาได้ปิดหน้าบ้านอ่ะยืนรอแล้วเพื่อนยืนรอเลยอาร์ตไว้หน่อยอาร์ต
โวนแล้วโวนแล้วพี่โวนแล้วโวนแล้วยืนได้แล้ว
หลุยโบมาหลุยโบมา
ไหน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 
ไปโบหน้าบ้านหลุยไปโบหน้าบ้านเร็ว
เฮ้ยโอ้ยโอ้โหเกมตาย
ปั๊มหลุยปั๊ม
ไอ้ยูพอเลย
ตายแล้วปั๊มก่อน
อีกไหนในดง
เกมนี้ตาย
เออตายที
เฮ้ยต้องต่อยหน้าบ้าน
ว้าขวานะว้าขวานะต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้ว
ตายได้ไงวะ
ไอโบเลย
สั่งบีบิงแล้ว
โวนแล้วพี่เกม
โบมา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 
ตายตายแรงหน่อย
แรงหน่อยแรงไอ้อาร์ตไอ้อาร์ตไอ้อาร์ต
ปั๊มอยู่พี่เกมปั๊มอยู่
มามันล้มหมดมันล้มหมดเลยมันล้มหมดเลย
กูแต่ไม่โดนแล้ว
ดันสวนดันสวนมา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  เออดันสวนมาดันสวนมา
หมดยัง
หมดแล้วถ่ายมาถ่ายมาถ่ายมา
ตายตายพี่
ไม่เป็นไรไม่ทำไมวะไม่วิ่งแน่
ขึ้นโวนะขึ้นโวนะขึ้นโวนะ ขึ้นโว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 
โวนแล้วพี่เกมพี่เป็นได้แล้ว
อย่าเพิ่งเดิน
เดี๋ยวเพิ่งมากูออกซ้ายมาออกซ้ายมาออกซ้ายมา
เฮียพี่ต่อยตายเลยวะ
ออกซ้ายมาออกซ้ายมาเล่นแนวบนเล่นแนวบน
เดินนะ
มาเล่นมาเดินมาเดินมาค่อยๆกระดึ๊บมาเพื่อน
พี่เกมพี่เกม
เออรออยู่รออยู่รออยู่
กี้กี้ใจเย็นกี้
อย่าโซลกี้อ่ะ
โอ้ยแหลกแหลก พี่เกมผม
ไอ้โบมาโบมาผมจะเดินไหนเราผมจะเดินหาเราโบมา หยุดเดินเลย
มาแล้ว
เราหยุดเดินเลย
ค่อยๆกดทีละที
ข้างหลังค่อยๆขยับข้างหลัง
เราหยุดเดินเลยปล่อยมันเดินมาปล่อยมันเดินมา
เฮ้ยเดินไม่หยุด
กี้กี้ถอย
กดใจสร้างมา
อยู่เฉยอยู่เฉยนะไม่เดินแล้วนะ
ค่อยๆค่อยๆค่อย
ไหนแลนหน่อย
เอาใครล้มแรงกูไปวะ
ไหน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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นไป
ใจเย็นใจเย็นออกไปค่อยๆ
อยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละ
damage โฟเราไม่ออกเหรอวะหรือว่ายังไงทำไมมันดู
แหลกมันแหลกมันแหลกมันแหลกเฮ้ยโฟผิดนะโฟผิดนะคนละช่อง
อาจจะเย็นนะ
ไหน
บอกนะบอกโฟผิดช่องนะบอกขึ้นไปช่องนึง
ระวังระวัง
ใครก็ได้แก้ใครเตะให้เราหน่อย
ก็ดี
เปิดดูอยู่
ไอ้กี้ขึ้นเลยกี้
มีไนท์เติมหลังนะทางไนท์หลังเลยนะ
โฟมาโฟมาโฟมาบอกโฟมา
มองต่อแต่มา
แก้ให้กี้เล่นไป
ใจเย็น
แก้ให้แล้วไปแล้วปั๊มนะปั๊มเองนะปั๊มเองนะปั๊มเอง
มันอยู่ล่าง
ปั๊มอยู่พี่ปั๊มอยู่
ตอนไหนมันอยู่ล่าง
เราไม่เดินนี่ทำไมเราเดินไปวะ
ไม่ได้บอกให้เลยต้องต่อยต้องต่อยต้องต่อยเอาต้องต่อยให้ตายเออสวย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  ถอนไว้ สไนเราไม่ต้องกลัวเลยสไนเราไม่ต้องกลัวเลย
โอ้ยพี่เอส
ผมโมพี่ไม่ได้
ไหนตัวไหนตัวไหนตัว
ย้ำแล้วเกมย้ำแล้ว
มันล้มมันล้ม
หาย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 
เล่นได้ดี
พี่เอสต่อยว่าวครับทุกคน
เราดันออกหน้าบ้านเราดันออกหน้าบ้านเราดันออกหน้าบ้าน
หน้าบ้านทางนี้หน้าบ้านทางนี้ หน้าบ้านทางนี้ครับ
แลนใหม่แลนใหม่แลนใหม่
ไม่ได้ดักเข้านะ
ขอลองเป็นลูกคิวได้กันลงมา
เขาให้แรงแรงข้างหน้าไม่ใช่แรงน้องล้มบ่อยชิบหาย
เฮ้ยมันเอาไหน
มาโบไหนโบขวาบนไหนโบขวาบน
ระวังไหนเข้าหลังนะ
โนวิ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 เออตายตายตาย
ตายแล้วตายแล้วไหนโบขวาบนเลยโบขวาบนเออโบมาโบมา
กี้ไปแล้วแลนนี่ด้วยกี้เดินไม่ได้
มาชิดซ้ายมาชิดซ้ายได้ชิดซ้ายได้ชิดซ้ายชิดซ้ายได้เลยชิดซ้ายได้เลย
โบมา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 
ชิดซ้ายได้ชิดซ้ายได้
กูไม่เรียกครับ
กี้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 ขึ้นมา
นี่สไลด์หมดนี่สไลด์หมดนี่สไลด์แล้วนี่แล้วนี่แล้วนี่แล้ว
เออ
อ้าวทำไมมันตายง่ายจัง
กูฝั่งต้องอย่างนานเลยสัตว์ ไม่เรียกกูได้เปิด
ไหนดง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 ตัวเดียว
ไปหน้าวาไปหน้าวามาไหล
ไปรวมกลุ่มรวมกลุ่มขึ้นโบกดดีเฟนเดอร์เลยค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินมา
ผมอยู่
เอ้ยผม
เดี๋ยวถอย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 
เออยู่สามเออยู่สาม
จับกลุ่มมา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 หยุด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 จับกลุ่มมาเลย
ดีเฟนเดอร์หลังเกม
มาเลยมาเลยมาดีเฟนเดอร์เลยดีเฟนเดอร์โผขวาล่างโผขวาล่าง
โมพุทยะ
เว้ยมันตีพี่มันตี
มันตีวิงที่เรา
ไอเอ็นประตูสามไอเกมไอเอ็นประตูสาม
เดินลงมาเลย
ไหนครับได้เลยไหนครับได้เลยไหนครับได้เลยเสาตายเสาตาย
เบลล่าเบลล่าเบลล่าจี้เบลล่าหน่อย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเดี๋ยวผมต่อผมต่อผมต่อตามมาชิดขวาล่างลงมาชิดขวาล่างถูกเล่น
เกมเกมตามอยู่
ชิดขวาล่างนะลงมาชิดขวาล่างนะค่อยๆกดไปค่อยๆกดไป
ที่ตัดแรงลึกหน่อยที่ตัดแรงลึก
มาเลยแลนให้แล้วแลนให้แล้วแลนให้แล้วเดิน
ลูกพีโบยหน่อยลูกพี
แรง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 
กี้กี้มาตัดขวามาตัดขวา
น้อยน้อย
ลากขึ้นไปลากขึ้นไป
ไหนไหน
เอ้ยนาวาไม่มีแลนน้าสายนาวาไม่มีแลน
ไม่มีบางทีมึงก็ต้องการ
นาวาไม่มีแลนข้างบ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 น ขอทีเดียว
โอ้ย
พี่น็อตได้ปะ
เอ้ยดาราลายตาย
เออตายตายแล้วใจเย็นเสาทอยเขาโปกูอยู่ตายตายแล้วเนี่ย
ได้พี่
แป๊บนึงพี่น็อต
พยายามย้ำโพอยู่พี่เกม
แมนพี่ไม่ได้อยู่ในตรง
ขึ้นบ้าน
ใกล้หมดแล้วนะ
เดี๋ยวพี่มาพี่บอก
โอ้ใกล้หมดแล้ว
โอ้เหลือ15 วิ
ได้พี่เล่นเลยพี่
ดูเลยมึงขึ้นเลยมึงขึ้นเลยมึงรีเลย
เนี่ยพยายามดีอยู่พี่มัน
ขึ้นเหรอพี่น็อตวันนึง
มึงต้องไปอยู่ซ้ายเออสวยสวย
ได้ได้โอ้เหลืออีก4 วิเมื่อกี้
ตอนนี้ทนายเขาโปกูคนเดียวเลยเนี่ย
ได้ยังพี่น็อต
ได้พี่
โอเค
โอ้ยมันสลิมผมเหลือ100 ขวดแล้วพี่เกมเหงื่อตกแล้ว
ไอ้หลานมึงไม่เปิดดีเฟนเดอร์ใช่ไหมเนี่ย
เปิดอยู่พี่แต่มันแรงมากเลยอ่ะ
อะไรกงตายเยอะนะกงตายเยอะนะ
โอเคพี่น็อต
กูดักให้อยู่กูดักพวกหัวโดดไปให้อยู่
อุ้ยพี่เกมผมดึงคาฟ้าทันแล้วยาวๆพี่
อ่ะพี่น็อตขึ้นติดไหม เออทำไมมันดีเฟนเดอร์หายเรื่องที่ผมเปิด
ได้ได้พี่
มันมีสไลด์อยู่ฝั่ง
จับมวย
บังแคบอยบังแคบอยเออสวย
ทำอะไรทำอะไรเออตาย
ได้ไหมพี่น็อต
สไลด์ตรงตัวยูมันหมดแล้วแต่เหลือทางซ้าย
ผมโฟตรงอ่ะนะ
ค่อยๆไปนะ
ดาราลายจี้ดาราลายหน่อย
นี่เตะก่อนนี่เตะก่อน
โบหลังจะแล้ว
มาโกทนายโนอานายโนอาโปไปซ้ายโปไปซ้ายเห็น
โปไปซ้าย
โปไปซ้ายโปไปซ้ายเราเล่นโปซ้ายเลย
ใส่กบอ่ะ
เออตายตายตาย
โปมาโปมาโปมาเออกันไปกันไป
ดิดแล้วดิดหมดแล้วดิดหมดแล้ว
สปอหัดใหญ่สปอหัดใหญ่
โปซ้ายโปซ้ายโปซ้าย
โปซ้าย
มันหนีไม่ได้มันหนีไม่ได้เวทดักไว้หน่อย
ไหนเข้าลึกหน่อยได้ปะวะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเดินมาเดินมาเดิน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 
ตรงหน้าโปขึ้นซ้าย
ช้าเล่นช้าอย่ารีบนะ
แต่โปอยู่บ้านไหน
โวอยู่โวอยู่เล่นเลยกี้
ไหนแหลกอะ
มากเลย
บัวแล้วดีเฟนเดอร์แล้วพี่เกม
ไปปิดหน้าบ้านไปปิดหน้าวัดไปปิดหน้าวัดเดินไปปิดหน้าวัดเดินไปปิดหน้าวัด
กูหลุด
เดินไปปิดหน้าวัด
ผมรีโวไว้อีกรอบนะพี่เกม
เฮ้ยปึ๊บปึ๊บพุ่งไอ้สัตว์กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับได้กลับได้กลับได้ทนายทอยก็โผล่อยู่ด้วยหว่าเนี่ยโผล่ไปโผล่ไปจากไหม
นำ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 โดนนำนำโดน
ได้ป่ะพี่น็อต
เป็นผู้หญิงเฉย
ได้
ได้ได้ได้
อะไรไหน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 
ผมบูได้3 ที
เพื่อนไปเข้า
โผล่เลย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 
เออเพื่อนไปเข้าประตูสาม
มันค้างอยู่แป๊บนึง
วิ่งซ้ายขึ้นไปที่ทนายมันเลย
นะพารานอยใส่แมงนะต่อยได้
อะไรใส่แมงใช่
บากิสูงอ่ะเดี๋ยวสไนไม่ได้บากิ
ต่อยได้นะใครต่อยได้ต่อยเลยนะพารานอยอ่ะ
ตายดิไหนวะ
ข้างหน้าเลยเนี่ย
ข้างหน้าเลย
โผล่มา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 สบายสบายไอ้ยัด
บัวแล้วบัวแล้วบัวแล้วพี่ดีเฟนเดอร์แล้ว
เดินได้
ผมใส่เลยผมใส่เลย
มาเลยมา
ผมเติมประตูสองนะ
ช้า
เปลี่ยนเติม
ไอ้ก่อนไอ้ก่อนไอ้ประตูสามเอาไอ้ก่อน
หมดแล้วให้หมดแล้ว
เอาเพียดิเอาเพียดิ
มาดิมาดิก่อนเลยมา
ปากกูไหนเดินตามทอยลงไปไหนเดินเล่นไปกับทอยไหนเดินทิศ
ออกซ้ายดิออกซ้ายดิ
เดินเล่นไปกับทอย
สั่งให้ไหนคนเดียวนะ
คนเดียวนะอย่าไปนะ
เอาสั่งให้ไหนคนเดียวนะ
ไอ้เสาไหลมาต่อยเสาหน่อยต่อยเสาหน่อยนายโยกโขวาล่างนายโยกโขวาล่างมา
เอ้ยไม่มีกี้
เพื่อนยืนอยู่เอา
ผมโบหลังมันหมดอ่ะ
ตาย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  ออกขวาเลยออกขวาเลย
ขวามาที่ขวามา
ไม่แตกกระสุนเนี่ยโผล่เลย
มันโบในดง
ไม่มีหลุยทำไงวะเนี่ยชนะเพราะหลุยเลย
พี่เกมแล้ววันนี้พี่ไม่
ตั้งไม่ได้หรอก
มาโผล่มาโผล่มาเดินมาเดินมา
เสาบ้านลูกเสาเลยเนี่ย
โผล่มาเหยาหน้าไปถ่ายเย่ เล่นระยะไกลดิ
ดิสไนหน่อยดิสไนหน่อย
ไว้ไว้ไว้
เข้าเลยเออสวยสวยดันมา
สไนหมดแล้วสไนหมดแล้วสไนหมดแล้วนิดหมดแล้ว
น้อยน้อย
ไม่มีทางไหนแล้ว
ผ่านไหนไม่ได้
เดี๋ยว
ดันมา
มันดิดเรายับเลย
มันเติมเราก็ดิดมันยับเหมือนกันไม่กลัวอะไรนะ
มาเล่นมาเล่นมาหมดแล้วจะหมดแล้ว
ขยับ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 หน่อยขยับหน่อยขยับหน่อย
เออหมด
กลับลูกสองไหมกลับลูกสองไหม
แก้เป็นโรคแก้ไม่หายนะชอบหน้าไปถ่ายต้นตีนเนี่ย
เอ๊ะ
ไม่อยู่เนี่ย
มันล้มนะไอ้มันล้มเยอะ
โอ้กันเยอะมันไม่แตกดันขึ้นมาหน่อยดันขึ้นมาดันมา
ดันมา
ดันขึ้นมา
คนเดียวใหญ่คนเดียว
เอาไหนหมดเอาไหนหมดขวาขวาขวาโลบัก
ไหนหมดไหนหมดไหนหมด
เออเล่นมาเล่นมาเล่นมา
ไหนหมดไหนหมด
ความต้องต่อยนะ
มันตายนะ
ดันมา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 อย่าให้มันตั้งสี่ทันดันมา
ตายบาตาย
มาเลยมาเลย
ยังลงตาย
ลงซ้ายล่างมาก่อนลงซ้ายล่าง
โดนตัดแรงโดนตัดแรงโดนตัดแรง
ไหนอยู่ไหนข้างหลังอะไรอยู่
ผมเก็บ
แค่กูกันก็หายหมด
โยกกลางไม่ทันสาย
ใส่กันก็จบแล้ว
มาพอดี
รีบเติมมารีบเติมมา
จะถึงแล้วพี่จะถึงแล้ว
ขึ้นแล้ว
บีแซดอ่ะยืนตรงกลางมันเจาะมันจี้ได้นะ
ดันได้
ได้แล้วนะ
ใครต้องการอยู่
พร้อมพี่เกมพร้อม
สายล่าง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 มา
ซ้ายมาซ้ายมาเฮ้ย
ยิงสูง
ไอ้โบโบก็สวยตายตลอดเลย
ไอ้กบไม่มี Data ไอ้เหี้ยตั้งแต่มันไม่มี Data ไม่เห็นเราใช้กันอีกแล้วว่ะ
ไล่เลยไล่เลยไล่เลยไหนเข้าเลยไหนจบเลย
เอ้ยมันไม่มีแรงนะใช้กระสุนหน่อย
ไม่มีแรงเลยลึกเลย
มาโดนแบ็คหลังโดนแบ็คหลัง
ไม่ถ้ามันไม่มีแรง
ไม่มาทางแรงกลับไม่รอเพื่อนมันไอ้เหี้ย
เจอกันครั้งแรก
ไปเลยไปเลยไปเลยอยู่เยอะ
แต่ครั้งแรกที่เราได้เจอกัน
เสร็จแล้วตายเสร็จแล้วตาย
โอ้ยบนโบ
ไม่รอเพื่อนเลย
วันนี้เลยเหรอ
เออ
ปล่อยฉีกแล้วเราต้องเล่นให้ก่อนเกม
มามาโผมาโผเฉียงขึ้นขวาบน
ซ้ายบนซ้ายบนซ้ายบน
ปั๊มด้วยปั๊มด้วยเจอใครเดินผ่านมันโผอยู่โผมาโผมาใครไม่ได้ทนายอ่ะไปเล่นกันไปเล่นกับทอยเลยเออ
เกมกูเล่นกันโอ๊ย
ไหล
ไม่สุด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 
โผมาโผมาโผมาโผไป
ปั๊มด้วยปั๊มด้วยปั๊มด้วยจะเป็นเข้าแล้วนะ
เออเบิ้ลเอออย่างนั้นแหละโผไป
มันแบ่งแล้วมันแบ่งแล้วมันแบ่งมันครึ่งแล้ว
ต่อยระวัง
ต่อยจี้อยู่สปสปได้ปะ
สป
ไอ้ใจรีบเติมปั๊มหน่อยปั๊มหน่อยปั๊มหน่อยไอ้รันไอ้รันกลับมาโดนโผด้วยดิมันถอยไปข้างหลัง
ไหนเติมประตูสองแล้วได้แล้วไหนอ่ะเข้าหลังมันมันแหวกเยอะแล้วมันแหวกเยอะแล้ว
ได้นะไหนอ่ะโผไปโผไป
สปตายสปตาย
พลังไม่ได้หรอ
แล้วก็เหลือสองตัวเอง
กี้กี้ลึกไป ไปช่วยไม่ได้นะ
ผมดิสไน
ไอ้ฮอปจะมาโดนกูทำไมเนี่ย
ไอ้สไนมันเหลือ
ผมดิสไนแล้วนะ
สไนเหลือข้างใน
สไนได้สอง
3 2 1เดินขึ้นเดินเดินเดิน
ให้หน่อย
ชิดบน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 
ได้นะ
ยัดรูเลยยัดรูยัดรู
โอ้ตายพอดี โอ้หมดพอดีเฮียทำเลย
กลับมาลงประตูสาม
มีคนตั้งชื่อเรียนไปไหน
ไปไหนนะพี่ปิง
ตายแล้ว
เฮ้ยฉีกมาฉีกมาฉีกมาฉีกหลุดแล้วเนี่ยฉีกหลุดแล้วเนี่ย
นักวัวแล้ว
ฉีกหลุดเฮ้ยแล้วแล้วตองไม่ต้องเรียกแล้วไอ้เหี้ยตองมันหมด
วัวแล้ววัวแล้วกี้วัวแล้ว
ไม่ปล่อยเรียก
ปล่อยเรียก
เรียกกลางดง
กลับบ้านตัวเองกลับบ้านตัวเองกลับบ้านตัวเอง